วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายปิยวัฒน์ ศิวรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน นำนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานพระราโชวาท ก่อนเดินทางไปศึกษา ณ สถาบันการศึกษาในต่างประเทศ ดังนี้ หน่วยแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ นายพีรกร ตรีจักรขจร ศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ ณ สหรัฐอเมริกา นายจิรัฏฐ์พล เตชาบุธิชัย ศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ สถิติ ด้านการเงิน ณ สหราชอาณาจักร นายกรชวัน ตันติวิเศษศักดิ์ ศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ณ สหราชอาณาจักร นางสาวไอริน อินทรทัศน์ ศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ ณ สหรัฐอเมริกา หน่วยแผนการเรียนภาษา นายธนพัฒน์ สกุลพาณิชย์ ศึกษาสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การเมือง ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา นางสาวพอ ปุระผาติ กุลวานิช ศึกษาสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ณ สหรัฐอเมริกา หน่วยแผนการเรียนภาษาและคณิตศาสตร์ นางสาวธัญธรเจิ้ง ศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ณ สหรัฐอเมริกา นางสาวธนารีมณีไพโรจน์ ศึกษาสาขาวิชาแพทยศาสตร์ ณ สหรัฐอเมริกา